จ้ะ สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ มื้อนี้พามาชมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ของนายร้อยตำรวจสุจินต์เนาะค่ะ เพิ่นสิขุดเฮ็ดหยังก็ค่ะ บ่อตกปลาจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดอยู่ในอนาคตบ่ค่ะ ปีหน้า ปีหน้าก็อีกเดือนเดียวค่ะ คุณตำรวจ เตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่เพิ่นเตรียมขุดอันสระอันบ่อนตกปลาค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า ปีหน้าเพิ่นก็สิ ปีหน้าก็อีกเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าก็อีกเดือนหนึ่งก็ค่ะ บ่อนตกปลาว่าซั่น เพิ่นเอาแมคโครมาค่ะ เพิ่นเอาแมคโครมาจกค่ะ จกบ่อนตกปลาค่ะ ป๊าดพี่น้อง อันนี้ยังบ่แล้วเด้อค่ะเด้อ เพิ่นกำลังเริ่มจกค่ะ พอดีมันค่ำแล้ว เพิ่นก็เลยแมคโครก็เลยเบรกไว้ก่อนค่ะ ป๊าดพี่น้อง คือลึกแท้อันนี้ อันนี้อันนาอันนายร้อยตำรวจสุจินต์เพิ่นค่ะ เพิ่นค่ะ ที่นาเพิ่นค่ะ อันนั้นก็ป่าหน่อไม้เพิ่นค่ะ มีหมูนำนี่ค่ะ เพิ่นเลี้ยงหมูค่ะ มีหมูอัน หมูป่าบ่เพิ่นเลี้ยง หมูบ้านคือหมูป่า บ่ได้ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปชมค่ะ อันนี้เพิ่นสิอันขุดสระเนาะ อันนี้เนาะ บ่กล้าย่างไปใกล้ด้านอัน ย้านมันเจือนลงค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นนะ เพิ่นสิขุดละเวิงนี่แหละค่ะ อันขุดยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันทางพุ้นก็อันปั่นข้าวสีข้าวอยู่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ หมูเพิ่นค่ะ หมูนายร้อยตำรวจสุจินต์ค่ะ อำเภอเมืองสกลนครนะคะเด้อ สวัสดีหมู <laughs> เอ๊ะ หมูคือออกคอกแล้วบาดเนี่ย เอ้า หมูย่าน หมูย่านหมูบาดเนี่ย หมูย่านหมูนะคะ คุณตำรวจ เอ้า คือออกคอก คือบ่ไปไสไกล อันบุกสวนนายร้อยตำรวจก่อนค่ะ <laughs> อันนี้เป็ดคือห่าน อันนี้ห่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห่านเพิ่นค่ะ หน่อไม้เพิ่นค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นค่ะ หมู อันนี้หมูหยังคะคุณตำรวจ หมูหยังคะ เพิ่นบ่ได้ยินค่ะ เพิ่นอยู่ไกล อ้าว แม่นหยังอันนี้ บ่อนหยังอันนี้ บ่อนนอนบ่อันนี้ <laughs> บ่อนนอนไผอันนี้ <laughs> นอนเฝ้าไก่บ่จ้ะ หมูหยังคะคุณตำรวจ
หมูแคระ
หมูแคระ อ๋อ หมูแคระคือเป็นสีดำคะ อ๋อ มันแล้วแต่พันธุ์บ่จ้ะ โอ้ย ห่านค่ะพี่น้องค่ะ เทิงห่านเทิงเป็ดค่ะ พุ้นนะคะ หน่อไม้บ่เกิดเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นแหนงจ้ะ อ๋อ บ่อนนอนเฝ้าไก่เด้นี่ค่ะ
แมวมากัดไก่ยามมื้อคืน
อ๋อ แมวมากัดไก่ บ่อนนอนนายร้อยตำรวจเพิ่นค่ะ เพิ่นนอนเฝ้าไก่ <laughs> มีวิทยุ วิทยุคู่กายเพิ่นค่ะ อ้าว ขออนุญาตเบิ่งวิทยุคู่กาย ใช้งานได้อยู่บ่คะนี่ อ๋อ ถ่านหินค่ะ <laughs> ธรรมชาติอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไก่จักโตคะ 150 โต เดี๋ยวก็ใหญ่เนาะค่ะ ไก่พันธุ์บ่จ้ะ ค่ะ อันนั้นค่ะ เพิ่นสิขุดเฮ็ดสระตกปลาว่าซั่น
แบบนี้แหละ อยู่แบบก่อนๆ นะ
ค่ะ นะคะ คุณนะคะ อันสิขุดฮอดไสคะ
ตามนั่นแหละ
บ่ อันความกว้างอะนะ ฮอดพุ้นบ่
ครับ อันนี้นะ ฟังไปเลย
ค่ะ อันสิได้เขตนาอันคุณตำรวจตรงไหนคะ
นี่ละ
เนี่ยสุดนี่บ่จ๊ะ
พูนสุดป่ายูคา
พูนพุ้นบ่
ป่ายูคา
ป๊าด เพิ่นคือมีที่ดินหลายแท้อันนี้ ค่ะ อันปีหน้าเพิ่นเนาะ ต้องสิได้ลงเนาะ ปลาเนาะ อันขุดแล้ว ขุดมาจักมื้อแล้วคะ
3 มื้อแล้ว
3 มื้อแล้วบ่จ๊ะ 3 มื้อได้ส่ำนี้เนาะ จักเมตรนี่ความลึกมันนี่คะ 4 เมตรบ่จ๊ะ สิเอาปลาหยังมาลง สู่ปลาบ่ ปลารวม สัมมปิ อ๋อ ค่ะ บ่อนเลี้ยงปลาเพิ่น อนาคตเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าปีหน้า ปีหน้าก็อีกเดือนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ค่ะ อีกเดือนหนึ่ง